สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับโมนะครับกับรายการ KX Build Review วันนี้นะฮะมีสินค้าจากแบรนด์ LEOMAX นะครับมานำเสนอทุกๆท่านนะครับเริ่มจากตัวแรกกันเลยดีกว่านี่นะครับเป็นถาดปูพื้นรถยนต์นะครับ พี วี ซี เกรดดีมากๆเลยนะครับ รุ่น Lion King งานเท่งเงาโอ้โหซึ่งรุ่นนี้นะฮะก็มาด้วยกันหลากหลายสีสวยงามนะครับผมซึ่งตัวนี้เป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ยังมีสีเทาสีน้ำตาลสีแดงด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ตัวนี้นะครับสามารถดักจับฝุ่นนะครับแล้วก็สิ่งสกปรกรวมถึงของเหลวที่ตกภายในรถเรานะครับได้ด้วยนะฮะแล้วก็เวลาไปทำความสะอาดเนี่ยแค่นำออกไปนะครับแล้วก็ฉีดล้างเท่านั้นเองตากให้แห้งกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยผู้ผลิตบอกว่ารับประกันด้วยกันสามปีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะฮะแนะนำเลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีรถยนต์นะครับแล้วรถกระบะสี่ประตูนะครับเหมาะมากๆเลยนะครับกับตัวนี้ครับรุ่น Lion King อ่า และตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จาก LEOMAX นะครับผมก็คือตัวแปรงเช็ดกระจกแบบปรับยืดได้นะครับซึ่งสามารถปรับยืดได้ถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนเลยทีเดียวนะครับตัวนี้โอ้โหแล้วก็มาด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทานกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหสามารถใช้งานได้แบบโอ้โหไม่ต้องเราไม่ต้องเอื้อมไกลนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับหัวเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะฮะตัวนี้มีหัวเปลี่ยนด้วยเวลาที่ท่านใช้ไปนานๆแล้วหัวเปลี่ยนรู้สึกว่ามันสึกหรือว่าสึกหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับค่าใช้จ่ายไม่ต้องสูงมากเลยนะครับผมเปลี่ยนที่หัวได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะตัวยางเนี่ยเป็น พี วี ซี แบบคุณภาพดีเลยทีเดียวนะครับสามารถกรีดน้ำเนี่ยได้อย่างหมดจดเลยทีเดียวนะครับไม่ทำลาย กระจกที่รถของท่านด้วยนะครับผมตัวนี้ก็แนะนำกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวของแปรงเช็ดกระจกปรับยืดได้นะครับ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนนะครับรุ่นนี้ครับและสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจผลิตภัณฑ์ทั้งสองชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับและพบกับโมกับรายการ KX Build Review ได้ใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ